นี้ใช้ตัวอักษรดอเด็ก ซึ่งเหมาะสำหรับเด็ก
ของชาวโลกแล้ว อยู่ที่นี้เรียกกันว่าคุณแอมมาอังกฤษ
เนี่ย คือความหมายของจูเนียร์คือท่าทางไม่เบา
จริง ราคาของมันมีใบเด็กก่อนแล้วแนะนำให้ดูจากตอนมันมีด้วยราคาหนาเงิน มีอย่างหนึ่งที่พวกเราต้องทำความเข้าใจ ที่อยู่ที่นี่ฉันเป็นหัวหน้าแม่บ้านและทุกคนจะต้องเรียกฉันว่า เข้าใจนะ ถ้าอย่างที่ตรงนั้นเราก็ใส่ขึ้นกันแต่ว่า
อ้าว
ลงดิ
นี่มันอะไรถึงว่าบอกมาได้ไหมเนี่ยหยุดโอเค อย่าเอาทองไปลูบกระเบื้อง ดอกดอก รู้กันแล้วใช่ไหม ว่าในใจฉันชอบลอยได้ อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย พวกเองฟังให้ดี ได้กันทุกคน แต่สรรพคุณก่อนใช้เนี่ยนะพวกเองจะไปฝนกับหินอ่อน ฝนไปเรื่อยฝนจะเหลืออะไร ฝนไปเรื่อยฝนจะเหลืออันนี้ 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 ฝนหายไปเลย ไม่ได้เป่าให้มันง่ายได้ แต่ต้องซ้อมกันหนักนะ เราต้องคิดท่าเต้นใหม่อะไรที่มันใหม่แล้วมันก็สด